รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่า ซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการเผชิญหน้า FaceTime เมื่อพูดถึงปัญหารถแท็กซี่ รถ อูเบอร์ รถแกร็บ เคยกังวลกัน วันหนึ่ง รถแท็กซี่จะปะทุอารมณ์ถึงขั้น ใช้กำลังหรือขู่จะใช้กำลังกับบรรดารถ อูเบอร์ รถแกร็บนะครับ และแล้วสิ่งที่กลัวมันก็มาถึง วันนั้นก็มาถึงจนได้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ชมได้ฟัง คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พัทยาสัก2เหตุการณ์นะครับ เชิญครับ
พี่ผมขอโทษครับ ผมไม่รู้จริง ผมว่าจะกดไม่รับแล้วครับผม
เฮ้ยไม่รับไม่ได้มึงไม่ต้องมาที่นี่อีก
ครับครับผม
เข้าใจเหรอ
ครับครับผมไม่มาแล้วครับ ต่อไปไม่มาเลย
ถ้ากูเห็นเนี่ยกูยิงแม่งเลยคราวเนี้ยกูไม่สนใจหรอกกูไม่รู้ว่ามึงจะนั่งอยู่กับใครกูไม่สนใจหรอกเหรอ
ครับ ครับผม แถวนี้มันมีคิวหมดพี่ อ๋อครับผม
กูพูดกับพวกมึงดีๆไม่ชอบจะต้องยังไงกันวะ ถามหน่อยผิดกฎหมายไหม
โอ้ผิด
ผิดไหม
ผิดครับผมครับ
รัฐบาลที่มีปัญหาอะไรกับ
แล้วทีนี้พอหนูไปจอดรับที่หน้าเซ็นทรัลมารีน่าค่ะ แล้วแท็กซี่เขาก็แบบโวยวาย
ไม่ต้องบรรยายต่อใช่ไหมครับ ในคลิปบอกชัดเจน อารมณ์ของแท็กซี่เริ่มปะทุถึงขั้นขู่จะใช้กำลังขู่จะยิงรถคันที่เชื่อว่าเป็นรถอูเบอร์ คำถามก็คือภาครัฐจะเคลื่อนปัญหาที่เห็นอยู่ตรงหน้าอย่างไร เอาละครับค่ำคืนนี้ไปหาคำตอบจากรองอธิบดีกรมขนส่งทางบกคุณณันทพงศ์เชิดชูครับ สวัสดีครับคุณณันทพงศ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยครับ
ตรงประเด็นเลย
ครับ
เอาอย่างไรกับ อูเบอร์ กับ Grab
ครับในเรื่องของ Uber และ Grab เนี่ยต้องแยกกัน
ครับ
นะครับว่า Grab เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็ให้บริการทางด้านแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ถือว่าถูกต้องตามกฎหมาย นะครับคือเขาใช้แอปพลิเคชันเขาเรียกรถแท็กซี่ในระบบที่มีอยู่เดิม
ครับ
คือรถที่จดทะเบียนถูกต้องเป็นประเภทรถแท็กซี่รับจ้าง
ครับ ครับ
จดทะเบียนเป็นประเภทป้ายเหลืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องความผิดทางกฎหมายจึงไม่เกิดขึ้นในประเด็นนี้
ดังนั้นจึงเหลือประเด็นรถ อูเบอร์ ที่เล่นกับรถป้ายดำ
ถูกต้องครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะแอปพลิเคชันชื่ออะไรก็ตาม
ครับ
ถ้าใช้กับรถป้ายเหลืองถือว่าถูกต้อง
ครับ
ถ้าใช้กับรถป้ายดำหรือรถบ้าน
ครับ
จดทะเบียนในประเภทรถส่วนบุคคล
ครับ
อย่างนี้ตามกฎหมายไม่สามารถนำไปใช้ในการรับจ้างได้จึงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ครับ
อันนี้เป็นประการแรกเลย
ครับ
ทีนี้เมื่อสักครู่ประเด็นที่ถามว่า แล้วทางราชการจะทำยังไงกับประเด็นที่ความเป็นห่วงใยของทางสังคมว่าเอ๊ะวันหนึ่งแท็กซี่เราเนี่ยเกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมาทนไม่ได้กับปัญหานี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
จะทำอย่างไร อันนี้เรียนว่าเราสื่อสารทำความเข้าใจกับทางกลุ่มแท็กซี่อยู่แล้ว
ครับ
นะครับโดยเฉพาะกลุ่มแท็กซี่ในกรุงเทพมหานครเราซึ่งมี 100,000 กว่าคันเนี่ย
ครับ
ตัวแทนเขาจะโดยนิติบุคคลเช่นสหกรณ์เดินรถ
ครับ
บริษัทจำกัดห้างส่วนจำกัด หรือตัวแทนกลุ่มแท็กซี่บุคคลเนี่ยเราได้เชิญมาพูดคุยแล้ว
ครับ
กรมการขนส่งทางบกแจ้งไปชัดเจนว่าขณะนี้เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
ครับ
ถึงแม้ว่าทางฝ่ายเขาจะปฏิเสธว่าเมื่อไม่มีกฎหมายรองรับ
ครับ
เขาไม่ผิด เราชี้แจงไปเลยว่า
ผิด
ในความหมายของทางราชการ ถ้ากฎหมายบอกว่าไม่ถูกต้องเรายังถือว่าเป็นความผิดอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้น แม้กระทั่งต่อไปนี้เองถ้ายังพบการกระทำความผิดอยู่ เราก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอันนี้เราพูดให้สบายใจเลยว่าทางราชการ
ครับ ครับ
ไม่ได้มีการปล่อยปละละเลยแต่ประการใด
ครับ ครับ
นะครับ ประการถัดมาเราเรียนว่าขณะนี้เราอยู่ในระหว่างกำลังจะจ้างศึกษา
ครับ
เพื่อให้ทราบว่าในต่างประเทศก็ดีในประเทศก็ดีเราควรจะไปทิศทางไหน
ครับ
ที่กฎหมายรองรับได้ ในการนำรถส่วนบุคคลและก็ใช้แอปพลิเคชันเรียกรถ
ครับ
เพราะมีผู้กล่าวอ้างว่าในต่างประเทศเขาทำได้บางประเทศ
ครับ
ซึ่งเราก็ตอบว่าเบื้องต้นเราศึกษาแล้วเราไม่เจอแต่เพื่อให้เกิดความรอบคอบเพราะฉะนั้นจ้างศึกษา ให้ฝ่ายที่ทำการศึกษาเนี่ยลงรายละเอียดนะครับว่ามีความเป็นไปได้ไหมในแง่ข้อกฎหมายจะเป็นไปอย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งเราขอเวลาในการทำศึกษา
ครับ
6 เดือนด้วยกัน
ครับ
ตรงนี้เราทำความเข้าใจไปแล้ว ส่วนประเด็นที่ว่าทางอารมณ์ของฝ่าย ผู้ที่ถูกแย่งชิงผู้โดยสารคือแท็กซี่ปัจจุบันเนี่ยจะปะทุอารมณ์หรือไม่อันนี้เรียนว่า
ครับ ครับ
ถ้าในกรุงเทพเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นนั้น
ครับ
เพราะต่างคนต่าง ไม่ค่อยมีเวลา
อืม
รถติดบ้างการจราจรแออัดบ้างต้องแข่งกับเวลาในการประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
อาจจะเกิดขึ้นกับกลุ่มของแท็กซี่ในต่างจังหวัด
ครับ
ซึ่งบางทีมีการรวมกลุ่มตั้งวินตั้งคิวกัน
อือฮึ
แล้วเกิดพูดจากันเกิดอารมณ์ขึ้นมา
ครับ
มีความเป็นไปได้ซึ่งมักจะเป็นต่างจังหวัด
ครับ ครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เป็นไปตามคลิปวิดีโอที่พัทยา
ครับ
ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแท้จริงแล้วเนี่ย ได้ข้อมูลประการใดมาถึงไปปิดล้อมเขา
ครับ ครับ
อันนี้ก็เพียงแต่เป็นข่าว
ครับ
ทางกระแสสังคมขึ้นมาเฉยๆนะครับ
ครับกรมขนส่งทางบกยังไม่ได้เข้าไป action เพื่อสืบค้นข้อเท็จจริงตามคลิปทั้งสองคลิปนั้นเหรอครับไม่ว่าจะเป็นกรณีที่แท็กซี่ ไปปิดล้อมรถ คันหนึ่งซึ่งชื่อว่าเป็นรถอูเบอร์คนขับบังเอิญเป็นผู้หญิง
ครับ
กับอีกกรณีหนึ่งคนขับแท็กซี่ขู่จะยิงคนขับรถอูเบอร์ยังไม่ได้เข้าไป
คือ
ชาร์จข้อเท็จจริงทั้งสองคลิปเลยครับ
ใช่ คือประเด็นเนี่ยถือว่าข้อยุติทางสังคมเป็นเรื่องของอารมณ์ของสองฝ่ายเนี่ย ได้ยุติลงไปแล้วแต่ถ้าเกิดมีข้อร้องเรียนเข้ามาระบุถึงตัวตนของ
ครับ
หมายเลขทะเบียนรถ
อือหือ
นะฮะซึ่งในคลิปไม่ได้บอกเลยว่า
ครับ
เลขทะเบียนอะไร
ครับ
นะฮะถ้าเราจะให้สืบทราบได้ก็อาจจะมีการว่ากล่าวตักเตือน
ครับ
นะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในอาชีพเนี่ย ต้องผ่านการอบรม ในเรื่องจิตสำนึก
ครับ
ในเรื่องบริการสาธารณะเพราะฉะนั้นการจะพูดกันจาต่อผู้โดยสารก็ดีต่อสื่อสาธารณะก็ดีต่อ
ครับ
บุคคลทั่วไปก็ดีน่าจะต้องมีภาวะที่สูงกว่าโดยทั่วไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ถึงล้ำเส้นกฎหมายเราก็มีสิทธิ์ตักเตือนได้
ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามในประเด็นดังกล่าวนั้นนะ ขณะนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ลุกลามบานปลาย
ครับ
ซึ่งในต่างประเทศเขาหนักกว่าบ้านเรานะครับ
ครับ
ในต่างประเทศเนี่ยกลุ่มแท็กซี่ที่ประกอบอาชีพสุจริต แล้วก็ถูกบุคคลภายนอกมาเบียดเบียนแย่งอาชีพเนี่ย
ครับ ครับ
เขาวีโต้รุนแรงกว่านี้
โอเค
เช่นในบางประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขารวมกลุ่มกัน
ครับ
ปิดทางเข้าสนามบินชาลเดอโก
ครับ
นะครับในฝรั่งเศส
ประท้วง อูเบอร์
ถูกต้องครับ
ครับ
ในประเทศอินโดนีเซีย ในฟิลิปปินส์ เขาบุกแล้วก็ทำลายรถรวมทั้งเผารถคันที่เชื่อว่าเป็นรถที่ Uber ใช้ประกอบอาชีพ
ครับ
นะครับนั่นก็เป็นว่าแปลว่าในต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันแล้วก็รุนแรงกว่าบ้านเรา
ครับ
บ้านเรายังพอพูดจากันรู้เรื่องว่าราชการดำเนินการอยู่นะ คุณก็ช่วยกันพัฒนายกระดับตัวเองด้วยครับ
ครับ ครับครับคุณณัฐพงศ์ครับเหตุการณ์ตามคลิปที่พัทยามันเป็นสัญญาณที่บอกไหมครับว่า บ้านเรากำลังจะพูดกันไม่รู้เรื่องบ้านเรากำลังจะใช้กำลังเหมือนต่างประเทศมันเป็นสัญญาณ
ผมว่าเป็นวิถีปกติ ของคนที่รวมกลุ่มชนกัน นะครับถ้าเราเคยศึกษา ประวัติศาสตร์
ครับ
เราจะพบว่าอินเดียแดง ก็ยังหวงถิ่น
ครับ
หวงพื้นฐานประกอบอาชีพตนเอง
ครับ
คนผิวขาวนี่ถ้าไปลุกลาน ท้องถิ่นเขาเขตเขาเขาก็ต้องต่อต้าน
ครับ ครับ
เช่นกัน
ครับ
กลุ่มคนพวกนี้เขาถือว่าเขาถูกต้องตามกฎหมายแล้วมีคนที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายมาเขาก็ต้องรู้สึกหวงแหนในอาชีพเช่นกันครับ
ครับ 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 เท่าที่สังเกตดูพัฒนาการทางอารมณ์ของแท็กซี่นะครับช็อตแรกก็คือโวยวายผ่านสื่อก่อน ช็อตที่2มาประท้วงมาร้องที่กรมขนส่งทางบก ช็อตที่3เริ่มไล่ล่ากันเองอย่างเช่นที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับแท็กซี่ก็รวมกลุ่มกันล่อซื้อ อูเบอร์ แล้วชี้ให้ตำรวจจับ
ครับ
แล้วก็ปรับ
ครับ
ที่ภูเก็ตก็เริ่มมีสัญญาณจะล่อซื้อจับตัวส่งให้ตำรวจปรับ
ครับ
แต่ที่พัทยาเริ่มมีการขู่จะยิงทิ้ง เริ่มมีการใช้กำลังขับรถไล่ตามแล้วก็ปิดล้อมล้อมหน้าล้อมหลังและปิดล้อมอย่างนั้น
ครับ
มันไม่ใช่สัญญาณที่น่ากลัวเหรอครับ มันมีพัฒนาการทางอารมณ์ที่ยกระดับขึ้นไปเรื่อยอีกนิดเดียว อีกขีดเดียวมันก็คงจะใช้กำลังกันแล้วล่ะ
ผมมองเป็นสองแง่ครับ
ครับ
มุมหนึ่งเนี่ยเป็นแง่มุมที่ดี
ครับ
เป็นประโยชน์
ครับ
เนื่องจากว่า เป็นการสื่อสารให้ฝ่ายตรงข้ามทราบว่าการดำเนินการอย่างเงี้ยสังคมไม่ยอมรับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ คนที่จะเข้ามาสู่ระบบนี้จะไปเป็น member เขาจะมาทำอาชีพนี้คิดว่าจะมีรายได้เสริมก็ต้องชั่งใจแล้วเอ๊ะ
ครับ ครับ
จะทนต่อ พฤติกรรมเหล่านี้ได้ไหม
ครับ
มีความเสี่ยงในการประกอบอาชีพแบบนี้ไหม
ครับ
นะครับถ้าเกิดเขาไม่มั่นใจเขาจะได้ยุติซะ นะครับก็แปลว่าการกระทำความผิดกฎหมายจะไม่เกิดขึ้น
ครับ
เว้นแต่เมื่อไหร่กฎหมายบอกว่าถูกเขาถึงเข้ามา
ครับ
ถ้าวันนี้กฎหมายบอกผิดเขาหยุดไปได้ดีเพราะฉะนั้นผมจึงมองมาในแง่ดีว่ามี
คุณณันทพงศ์พูดอย่างนี้
ครับ
ไม่กลัวกระแสอัดกลับมาที่ตัวคุณณันทพงศ์เหรอครับ
ไม่กลัวฮะผมมองว่ามันเป็นสองแง่ไงฮะ
ครับ
เพราะผมบอกแล้วเป็นเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดคนที่เขาทราบว่าผิดกฎหมายแล้วเขาไม่ทำเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสังคม
โอเคโอเคถ้างั้นผมถามแบบที่โกแล้วกันนะครับ
นะครับ นะฮะ
เหตุการณ์ที่พัทยามันบอกเลยเขากำลังจะยิงกันแล้วล่ะ กรมขนส่งทางบกยังขอเวลาอีกตั้ง6 เดือนในการศึกษาโมเดลจากต่างประเทศ
นะฮะ
ศึกษาอะไรครับตั้ง6 เดือน
ผมเรียนตามตรงเบื้องต้นก่อนนะ
ครับ
ผมไม่ค่อยได้ให้น้ำหนัก กับสื่อทางโซเชียลมีเดียถ้ายังไม่พิสูจน์เท่าไหร่
ครับ อืม
เพราะอาจจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะฮะแต่งละครขึ้นมาก็ได้
ครับ
นะครับโดยคนเพียงคนสองคนแต่ทำให้กระแสทางสังคมกระเพื่อมเพราะ
หมายถึง
ใช่
คลิปที่เร้าอารมณ์สังคมเนี่ยมันเป็นคลิปที่เกิดจากการสร้าง
ใช่ ใช่
กำลังจะบอกว่าไอเหตุการณ์แท็กซี่ขู่จะยิงอูเบอร์เผลอๆจะเป็นการจัดฉาก
ผมไม่ได้บอกถึงกรณีนี้อย่างเดียว
สงสัยอย่างนั้นเหรอครับ
ผมไม่ได้พูดถึงเคสนี้อย่างเดียวผมพูดถึงเคสทั่วไป
ครับ ภาพรวม
ใช่
มีคนสร้าง story
ถูกต้องฮะ
เพื่อให้เห็นว่าการปะทะกันนั้นมันทำท่าจะรุนแรง
จริงๆก็อยากจะพูดถึงสังคมในส่วนรวมเราที่ยังไม่คุ้นกับโซเชียลมีเดียเท่าไหร่นัก
อืม ครับ
ว่าก่อนที่จะเชื่อตามอะไรเนี่ย
ครับ
ต้องไตร่ตรองกันซะก่อน
ท่านรองถ้าย้อนถามคำจะโกรธไหมครับ กรมยังไม่ได้ in charge เข้าไปสืบค้นข้อเท็จจริงตามคลิปเลยแต่พูดถึงเรื่องดราม่าพูดถึงเรื่องการสร้าง story พูดถึงเรื่องการจัดฉาก
เอามีครับ ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องที่มัน make กันขึ้นมาที่พัทยา
ครับ ครับ
ตกลงมันอย่างไรกันแน่ครับ
มีครับเรามีหน่วยที่เรียกว่าหน้างานอยู่นะครับ
ก็คือชาร์จก็ไปเช็คข้อเท็จจริงแล้วเหรอครับ
ถูกต้องครับ ถ้าในส่วนของพื้นที่จังหวัด
ครับ
จะเป็นคนที่รวบรวมแล้วรายงานเข้ามา
เขารายงานอะไรมาบ้างครับเหตุการณ์ตามคลิป
ในส่วนของเชียงใหม่เนี่ยก็รายงานให้จริงข้อเท็จจริงให้ทราบ
ครับ
นะครับแต่ในส่วนเคสล่าสุดของที่ชลบุรีเนี่ยยังไม่ ได้รายงานถึงเรา
กรณีพัทยาทั้งสองกรณียังไม่ได้รายงานขึ้นมานะครับ
ใช่ ใช่ครับว่าลงไปสืบข้อมูลทางลึกแล้วเนี่ยตกลงเนี่ยมูลมันมาจากทางไหนกันแน่จริงมูลเหตุข้อเท็จจริงเกิดจากของจริงไหมหรือว่าเคสของที่กล่าวอ้างว่าไม่ใช่
ครับ ครับ ครับ
Uber นั้น แล้วแท้จริงคืออะไร
ครับฟังไปฟังมาคล้ายกับคุณณันทพงศ์พูดถึงกรณีคลิปสองคลิปที่พัทยาคลิปที่หนึ่ง
วันนั้นต่อไป
รถคันที่ถูกไล่ล่าอ้างว่าตัวเองไม่ใช่อูเบอร์ คุณณัฐพงศ์มีคำถามจริงหรือเปล่า คลิปที่2ตามคลิปนั้นแท็กซี่ขู่จะยิงรถอูเบอร์
ใช่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันเป็นคลิปที่ถูกสร้างกันขึ้นมาหรือไม่เพื่อที่จะ discredit ใครหรือกดดันใครหรือสร้างกระแสสังคม
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
มีคำถามมันทั้งสองคลิปเลย
ถูกต้องครับ
ค้างไปก่อน
ครับ
เอากันอย่างนี้รอให้พื้นที่เขารายงานข้อเท็จจริงขึ้นมานะฮะ
ใช่ครับ
ผมจะเบรกตรงนี้ไปก่อนในช่วงหน้าจะกลับมากับเรียน การ action ทางภาครัฐนะครับที่ว่า6เดือนจะศึกษาอะไร ผลการศึกษาจะหยิบฉวยมาใช้เพื่อถอดชนวนระเบิด Uber อย่างไรเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับ
ครับ
เบรกกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดยสามแม่ครัวเนื้อแน่นชิ้นโตแคลเซียมสูง
มาถึงช่วงสุดท้ายของ เผชิญหน้าค่ำคืนนี้ครับสนทนากับรองอธิบดีกรมขนส่งทางบกคุณณันทพงศ์เชิดชูกันต่อครับเอาละครับคุณณันทพงศ์ ค้างประเด็นกันตรงนี้ เขาจะยิงกันอยู่แล้ว กรมบอกขอเวลาศึกษา6เดือนเรื่อง Uber ถามอีกครั้งหนึ่งจะศึกษาอะไรครับ
ครับ ในแง่มุมของการศึกษาก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้วันนั้นมีการประชุมที่กระทรวงคมนาคมนะครับเป็นการพบกันทั้งส่วนของ
ครับ
Uber
ครับ
ทั้งส่วนของตัวแทนรถที่อยู่ในระบบที่ถูกต้องตามกฎหมายคืออาชีพแท็กซี่นั่นเองทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลรวมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ข้อสรุปและเห็นพ้องต้องกันว่า
ตัวแทนแท็กซี่ ครับ ครับ ครับ
ให้เวลาทางราชการศึกษาเถอะจะเกิดประโยชน์มากกว่า
ครับ ครับ
ดีกว่าเอาข้อความต้องการของแต่ละฝ่ายมาพูดกันตรงๆแล้วก็หาทางออกไม่ได้
โอเค ดังนั้นศึกษาอะไรบ้างครับ
ก็โมเดลที่ทาง Uber เสนอมาเขาบอกของเขาเป็น business model ใหม่
ครับ
นะครับเมื่อยังไม่มีกฎหมายรองรับขอให้ทางราชการเนี่ย ปรับปรุงแก้ไขกฎหมายให้รองรับ
ครับ
โดยอ้างบางประเทศเช่นสิงคโปร์เช่นมาเลเซียเป็นตัวอย่างว่าของเขาเนี่ยมีกฎหมายรองรับได้แล้ว
เอารถบ้านมาวิ่งเป็นแท็กซี่ได้
อ่ะฮะเราก็บอกอ่ะถ้าอย่างนั้น แม้ว่ากรมการขนส่งทางบกจะชี้แจงว่าเราก็ส่วนหนึ่งเราทำการศึกษามาแล้ว
ครับ พบว่าไม่มี
ว่า ประเทศต่างๆในโลกเนี่ยถ้าใครไปทำอย่างนี้ผิดกฎหมายทั้งนั้นแหละ
ครับ
พูดง่ายๆเกือบจะร้อยทั้งร้อยแต่เมื่อมีข้อโต้แย้งมาเราก็ต้องทบทวน
ครับ
ก็จะขอเวลาศึกษาให้ในประเด็นที่กล่าวอ้างกันเนี่ย
ครับ สมมุติว่า
ครับ
โลกทั้งใบมีอยู่สองพวกจริงๆ พวกหนึ่งก็ให้รถบ้านมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารได้
ครับ ครับ
อีกพวกหนึ่ง ก็เหมือนกับบ้านเราก็คือถ้าคุณไม่จดทะเบียนเป็นรถรับส่งคุณมาวิ่งรับส่งคนไม่ได้
ครับ
ถ้ามันมีทั้งสองประเภทในโลกใบนี้
ครับ
ประเทศไทยจะยึด โมเดลไหน
ผมว่าต้องหาทางออก มันออกซ้ายทีเดียวก็ไม่ถูกต้อง
ครับ
ออกขวาทีเดียวก็ไม่ถูกต้องผมว่าอาจจะต้องออกกลาง
ครับ คือ
คือถ้าจะทำได้ก็ต้องมีความเท่าเทียมกันทางสังคม
ครับ
ขณะนี้รถแท็กซี่ในระบบเราทำทุกอย่างภายใต้กฎหมายที่เข้มงวดเคร่งครัด
ครับ ครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งนะปล่อยเสรี
ดังนั้น
ไม่เสียภาษีเข้ารัฐ
ครับ
อย่างเงี้ย ขาดการควบคุม
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยมันเราก็ปล่อยให้ไปอย่างนี้ไม่ได้
มันไม่แฟร์
ไม่แฟร์
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งที่ถูกต้องไหมไม่มีทางยอมรับได้
ครับ
และถ้ายกขึ้นสู่ศาลแพ้อย่างเดียว
ครับ
ครับ
ดังนั้น รถบ้านอยากจะมาวิ่งเป็นแท็กซี่ในบางห่วงเวลาสงสัยจะต้องมีทะเบียน2ใบหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ต้องรอผลการศึกษาเพราะขณะนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถชี้ขาดได้
โอเค โอเค ทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่มันเกิดขึ้น พื้นฐานจริงๆของปัญหามันมาจาก ผู้โดยสารมาจากประชาชนมาจากผู้บริโภคเขาต้องการมีทางเลือก
ถูกต้องครับ
เพราะแท็กซี่ในระบบมีปัญหาการบริการจริงๆเขาจึงอยากมีทางเลือกบังเอิญแท็กซี่ให้ทางเลือกที่ดีที่พอใจเขาก็เลือกทางเลือกที่ดีที่พอใจมันก็เกิดปัญหา
ใช่ครับ
เอาล่ะ
ก็เรากำลังเองครับ
ที่ยั่งยืนที่สุดก็คงต้องไปแก้ปัญหาแท็กซี่ในระบบด้วยจะแก้อย่างไรครับ
ถูกต้อง ขณะนี้นอกจากจะศึกษา ว่าในระบบความเป็นไปได้ที่จะมีแท็กซี่อย่างที่ใช้แอปพลิเคชันเรียกมา
ครับ
แล้วใช้รถบ้านได้หรือไม่
ครับ
เราก็ต้องกลับมาหันมาดูในรถในระบบที่ถูกต้องเป็นแท็กซี่ป้ายเหลืองเนี่ยแหละ
ครับ อ่าฮะ
เราก็ต้องหันกลับมาส่งเสริมเพื่อให้ตรงกับใจความต้องการของผู้โดยสาร
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งอยากมีทางเลือก
ครับ
นะครับขณะนี้ เรื่องแรกเลย
ครับ
เรื่องแอปพลิเคชันที่ใช้งานกัน เราก็ส่งหันมาส่งเสริมส่งสัญญาณบอกรถในระบบเราทั้งแสนกว่าคันเลยบอกตอนนี้ กรมการขนส่งทางบกไม่ขัดข้อง ยินดีส่งเสริมสนับสนุนให้รถแท็กซี่ในระบบทุกคันใช้แอปพลิเคชันในการเรียกรับผู้โดยสารได้
ครับ ครับ
เพราะไม่ขัดกับอะไรเลยเพราะคุณเป็นรถถูกต้องอยู่แล้วคุณแค่เสริมเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นมา
ครับ ก็เหมือนกับ Grab ที่เขาทำอยู่
ถูกต้องเหตุผลง่ายๆเลยหนึ่ง
อือหือ
คุณมีความเท่าเทียมกับรถที่กำลังนำเสนอของใหม่
ครับ
คุณก็มีของใหม่เหมือนกัน
อือหือ
ประการที่2คุณได้ประโยชน์2ต่อ
ครับ
ต่อแรกคุณรับผู้โดยสารที่โบกได้อยู่แล้ว
ครับ
ต่อที่2คุณมีสิทธิ์รับรถที่เรียกเข้ามาผ่านแอปด้วย
ครับ
นะครับและที่จริงถ้าประโยชน์ข้อที่3คือจะทำให้ ข้อหาที่ดังที่สุดของแท็กซี่คือข้อหาปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเนี่ยลดน้อยลดน้อยจนหมดลงเพราะไม่จำเป็นต้องไปโบกเรียกก็ได้ทีก
ครับ โอเคค็รับ
ใช้แอปติดต่อกันก็จะไม่เกิดการปฏิเสธกันนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดี
ครับ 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 ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนอกจากการส่งเสริมให้ใช้แอปพลิเคชันอย่างกว้างขวางในแท็กซี่ไทยที่มีอยู่แล้วเนี่ย เราก็กำลังเสนอร่างกฎกระทรวง2ฉบับ
ครับ
ฉบับหนึ่งเรียกว่าแท็กซี่โอเค อีกฉบับหนึ่งเรียกว่าแท็กซี่ VIP
ครับ
ขณะนี้ขั้นตอนการเสนอกฎกระทรวงดังกล่าวเนี่ยก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะผ่านมติครม.เห็นชอบในหลักการแล้ว
ครับ
กฤษฎีกาก็พิจารณาทบทวนจนเกือบจะครบถ้วนกระบวนความแล้วก็ใกล้ที่จะคลอดออกมามีผลบังคับใช้ในเร็วๆนี้ครับ2ฉบับนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างฉบับแรกผมจะยกตัวอย่างสั้นๆให้เข้าใจง่ายว่ากฎกระทรวงเรื่องแท็กซี่โอเคนะคือการพัฒนาให้แท็กซี่ที่มีอยู่เดิมเนี่ยยกระดับเช่นมีการติดตั้ง
ครับ
GPS นะครับ
ครับ
GPS เนี่ยจะเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่จะนำไปสู่การติดตั้งแอปพลิเคชัน
ครับ
เพราะจะจับสัญญาณรถคันนี้ว่าไปอยู่ไหนจะไปรับผู้โดยสารที่ไหนได้เพราะฉะนั้น
ครับ
GPS จะคือพื้นฐาน
ครับ
นอกจากรองรับเรื่องแอปพลิเคชันได้แล้วเนี่ยยังติดตามกำกับดูแลการเดินรถได้อย่างใกล้ชิด
ครับ
เช่นเรื่องการแสดงตัวตนต่อไปนี้จะรู้ได้เลยว่าคนที่ไม่มีแบบขี่เนี่ยพอไปรูดบัตรแสดงตัวตอนจะขับรถ มันจะไม่
มันจะโชว์แล้ว
active ด้วยแล้ว
มันจะผ่านหรือมันจะไม่ผ่าน
ถูกต้องครับมันจะเป็นเครื่องมื
มันจะปรากฏตรงนั้นเลย
อช่วยสกรีน
แสดงว่ามีทั้ง GPS และมีทั้งเครื่องบ่งชี้คนขับที่สัมพันธ์กับใบขับขี่
ถูกต้องฮะ แสดงตัวตนคนขับที่มีสถานะถูกต้องจึงจะเข้าไปขับได้
อยู่ในเครื่องเดียวกันใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับอยู่ในระบบเดียวกัน
โอเค โอเคอยู่ในระบบเดียวกัน
นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังสามารถ
ครับ
ตรวจจับเรื่องความเร็ว
ครับ
เรื่องชั่วโมงการทำงานเพราะมันอยู่ในระบบของ GPS ได้อยู่แล้ว
GPS มันจะ record ไว้หมด
แล้วแต่เราจะใส่ฟังก์ชันตัวใดเข้าไปบ้าง
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีปุ่มฉุกเฉิน
ครับ
นะครับหากเกิดเหตุด่วน นะครับฉุกเฉินเนี่ยเป็นสุภาพสตรีนั่งรถแล้วเกิดเขาลวนลามหรือว่าทำร้ายอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะกดปุ่มได้เลย
ผู้โดยสารกดปุ่มฉุกเฉิน
มันจะไป alert อย่างแรกคือไฟกระพริบที่สัญญาณหลังคาจะกระพริบให้คนที่อยู่ใกล้ชิดใกล้เคียง
ครับ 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 ครับ
หรือเจ้าที่ตำรวจที่อยู่ใกล้ๆได้เห็นชัดแล้วก็ในสัญญาณเนี่ยจะบอกไปถึงระบบที่ติดต่อ
ครับ
GPS หน่วยที่กำกับดูแลจะรู้แล้วว่ารถคันนี้เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ
ครับ ครับ ครับ
เราจะพัฒนาที่เรียกว่าแท็กซี่โอเคขึ้น
ครับ
นะครับนอกจากนั้นแล้วอีกฉบับหนึ่งที่เป็นร่างกฎกระทรวงคู่ขนานกันเราเรียกว่าแท็กซี่
ครับ
VIP
ครับ
คือเราเสนอให้มีการจดทะเบียนรถแท็กซี่ประเภทใหม่ขึ้นมา
ครับ
สาระสำคัญคือลักษณะใหญ่ขึ้น
อือหือ
มีสมรรถนะ CC กำลังแรงม้าในสูงขึ้น
ครับ
เราพูดด้วยภาษาเดิมว่าของเดิมแท็กซี่เดิมเราเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า
ครับ
1,500 ซีซี
ครับ
ของใหม่เนี่ยเราจะใช้รถที่ใหญ่ขึ้น ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ 2,000 ซีซีขึ้นไป
ครับ
ถ้าเป็นกำลังวัตต์เราอยู่ที่100กิโลวัตต์ขึ้นไป
ครับ
นะฮะ ตัวสมรรถนะรถก็จะมีความกว้างใหญ่ขึ้น
ครับ
ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับ
ครับ
กลุ่มผู้โดยสารที่หลากหลายครับ
ครับ แท็กซี่ VIP ก็ต้องติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงเช่นเดียวกันกับ
เช่นเดียวกันไม่น้อยกว่านี้ ถูกต้องครับ
แท็กซี่โอเค
ครับต้อง
ประมาณนั้นนะครับ
มีแอปพลิเคชันมีอะไรเงี้ย
หมายความว่าตั้งแต่สิงหาคมปีนี้ แท็กซี่ทุกคันจะต้องมีระบบดังว่าทั้งหมดอย่างนั้นหรือครับ
ในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยหลักๆเราจะเริ่มต้นที่รถแท็กซี่ใหม่ก่อน
ครับ จดทะเบียนใหม่โดนแน่
จดทะเบียนใหม่ต้องมีอุปกรณ์ที่เราว่าครบครัน
รถที่จดทะเบียนไว้แล้วล่ะครับ
รถที่จดทะเบียนแล้วเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงที่วางแผนว่าถ้ารถที่เหลืออายุน้อยเพราะว่าแท็กซี่เนี่ยเรามีอายุการใช้งานจำกัด
8 ปีใช่ไหมครับ
แค่ 9 ปี
9 ปี
ครับไม่เกิน 9 ปีพอถึง 9 ปีปุ๊บต้อง
ครับ ครับ
ยกเลิกการจดทะเบียนไปอยู่ประเภทอื่น
โอเค ครับครับ
ไปรถส่วนตัวอะไรก็ว่าไป
ครับครับ
เพราะฉะนั้น มองว่า รถที่เหลืออายุเพียง2ปีสุดท้ายจะยกเว้นให้
ครับ ครับ
แล้วรถที่อายุ1ปีถึง7ปี
ครับ
เราก็จะทยอยให้ติดตั้งอุปกรณ์นี้ตามหลัง
ให้เวลาปรับตัว
ค่อยๆไป อีกอย่างหนึ่งถ้าเรามองในแง่ดีวันหนึ่งรถเก่าที่อยู่นอกระบบถึงแม้จะติดช้าหรือไม่ติดบ้างตามที่ผมเรียนแล้ว
ครับ ครับ
วันหนึ่งเขาก็ต้องหมดอายุ9 ปีไป
โอเค โอเค
แล้ววันหนึ่งข้างหน้าประเทศไทยก็จะรถที่เป็นรุ่นใหม่ที่มี
ครับ ครับ ครับ
GPS ทุกคันมีระบบ alert alarm ทุกคันครับ
ครับ แท็กซี่เขาบอกว่าเบ็ดเสร็จต้องลงทุนอีก 29,000 บาท
โดยประมาณ
เขาบอกเขารับไม่ได้
ครับ
กรมหรือรัฐจะเข้าไปช่วยอย่างไร
ครับตรงนี้เรากำลังดูเรื่องระยะเวลาในการ
หรือจะไม่ช่วย
ผ่อนเวลาให้ในการทำงานนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเรื่องแท็กซี่ใหม่คงเรื่องจำเป็น นะครับ
แท็กซี่ใหม่จดทะเบียนใหม่บังคับเลย
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะถือว่าเป็นการ
ครับ
balance สมการเพราะขณะนี้รถเชื่อว่ารถแท็กซี่ในระบบเรามีล้นเกินกว่าความต้องการความจำเป็น
ครับ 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 โอเค ครับ
นะครับ
ถ้าใครรับไม่ได้ก็ออกจากระบบ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับอาจจะต้องไตร่ตรองให้ดีหน่อยว่าเหมาะไหมคุ้มไหมเพราะว่า
โอเค ได้ได้
อย่างที่เราบอกนะฮะว่าถ้าคุณติดตั้ง GPS เนี่ย
ครับ
คุณได้ทวีคูณเพิ่มขึ้นนะคุณไม่ต้องไปดูผู้โดยสารโบกเรียกอย่างเดียวนะ
โอเคโอเค ครับ
คุณอยู่เฉยๆจอดรถอยู่เดี๋ยวก็มีคนเรียกเข้ามาทางแอปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
รายได้คุณก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ
มี2คำถามสุดท้ายจริงๆตอบแบบฟันธงนะฮะ
ครับ
เวลามันหมดแล้วล่ะ <laughs> คำถามที่1
ยินดีครับ
ไอ้ที่อธิบายมาตั้งยาวเนี่ย ไม่ว่าจะโอเค ไม่ว่าจะเป็น VIP ก็แล้วแต่
ครับ
มันแก้ปัญหา Uber ตรงไหนครับ
ถ้าแท็กซี่ที่มีอยู่ในระบบ
ฮ่าฮ่า
สร้างความประทับใจความพอใจให้
ครับ
ไม่จำเป็นต้องไปใช้รถนอกระบบ
ครับ
รถนอกระบบเนี่ยถ้าเกิดเหตุ ด่วนเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้นมา
ครับ ครับ
ยากที่จะติดตามเราไม่ทราบว่าเขาเอาใครมาขับรถ
ครับ ครับ
นะครับลูกสาวเราปลอดภัยไหมถ้าเกิดไปนั่งอยู่บนรถแล้วไม่รู้เลยว่าเขามีประวัติอาชญากรรมมาหรือเปล่า
ครับ ครับ
คนขับเป็นใครครับมีคุณสมบัติมีใบขับขี่เปล่าไปเชื่อใจได้ไงครับครับ
ครับ โอเค เอาละครับ ก็น่าจะครบถ้วน
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
คุณณันทพงศ์ครับ ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
เอาละครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คำถามสุดท้ายของผมจริงๆ ผมกราบเรียนท่านรองอธิบดีกรมขนส่งทางบกนะครับ สิ่งที่อธิบายมาอย่างยาว เรื่องแท็กซี่โอเคก็ดี เรื่องแท็กซี่ VIP ก็ดี มันตอบโจทย์ในเรื่องของการแก้ปัญหา Uber อย่างไร ฟังคำตอบไปแล้วนะครับ หลังจากนี้เป็นเรื่องที่สังคมจะต้องตกผลึกกันเอาเอง ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ